รถมันขวางพอรถขวางมันชนด้านหลังล้อหลังอ่ะ พุ่งชนเลย
นำว.25โรงพยาบาลนาดีเวลานี้
คือตามที่เราสอบถามเขาก็บอกเป็นยาเคไงแต่คราวนี้เรายังไม่ได้ไปตร
ครับผม ว่า
วจสอบว่าเป็นยาเคหรือเป็นยาไอซ์
ขี่รถพวกนี้พี่มันอย่างนี้เลย
ก็คือจังหวะคืออันแรกเลยทางเรา
เอาพี่ขวางใช่ป่ะ
เราคือรถเขาจอดเราจอดคู่อย่างนี้เราขวางอย่างนี้ไงพอเขาเห็นว่าพอผมวิ่งลงเขาเห็นว่าผมเป็นตำรวจ
อ่า
ผมวิ่งลงมาผมวิ่งจากรถด้านนู้นมาไงวิ่งมาแสดงตัวเป็นตำรวจกับเขาพอเขารู้เป็นตำรวจเขาก็ถอยเขาก็พุ่งชนตรงนี้ก่อนแล้ว
อ่า
อืม
ถอยแล้วก็ออกชนด้านนู้น แล้วก็บิดออกมาพอเขาถอยไปสุดเขาก็หนีมานี่เขาวิ่งชนผมขวางอีกแล้วก็เลยชนท้ายรถผมคันนี้อีกที
อ๋อพี่ถ้ารถเขาใหญ่
ผมก็โดดหลบถ้าผมไม่กระโดดหลบผมก็โดนเหมือนกัน
ไม่ถ้ารถเขาใหญ่กว่ารถพี่พี่ก็หนักอยู่นะเนี่ยขนาดนี้ยัง
อืม
ให้ฉีกเลยขนาดตัวรถอ่ะ
คือจังหวะเราแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไงเขาพอเขารู้เป็นตำรวจเขาก็ถอยเขาก็ชนนี่ก่อนชนรถก่อน
แล้วว่ามียิงด้วยไหมครับ
ก็มียิงยางเพราะไม่งั้นเขาไม่หยุดอ่ะขนาดเราแสดงตัวเราขวางเอารถท้ายคันหลังปิดเขาเป็นรถตำรวจเขาก็ยังถอยชน
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ